Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว อย่าอิจฉาคนร่ำรวย ยากอบบทที่2ข้อที่5จงฟัง พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า พระเจ้าทรงเลือกคนยากจนในโลกนี้ ให้เป็นคนมั่งมีในความเชื่อ และเป็นผู้รับมรดกในอาณาจักรที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ กับผู้ที่รักพระองค์ไม่ใช่หรือ ทุกคนอยากจะร่ำรวย เป็นเศรษฐี แต่ไม่ใช่คนร่ำรวยจะเป็นคนที่มีความสุข และความเชื่อในพระคริสต์ ตรงกันข้าม คนร่ำรวยมากมาย ไม่ต้องการพระเยซูคริสต์ เพราะเขาเชื่อมั่นในทรัพย์สินเงินทองจะให้ความสุข และชีวิตที่มั่นคงแก่เขา เราจึงเห็นเศรษฐี คนร่ำรวยมาเชื่อพระเจ้าน้อยมาก แต่เราพบคนยากจนมากมายอยู่ในคริสตจักรทั่วโลก เพราะพระเจ้าเลือกพวกเขาให้กลายเป็นคนมั่งมีในความเชื่อ คนยากจนส่วนมากจึงเชื่อในพระเจ้ามากกว่าคนร่ำรวย เมื่อเราเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้า เราจะพบคนยากจนมากกว่าคนร่ำรวย และเราจะพบคนร่ำรวยในนรกมากกว่าคนยากจน ด้วยเหตุนี้ เราไม่ควรจะอิจฉาคนร่ำรวย หรืออยากเป็นคนร่ำรวย หากความร่ำรวยเงินทองทำให้เราไม่ต้องการพระเจ้า แต่เราควรขอบพระคุณพระเจ้า ที่เราไม่ได้ร่ำรวย แต่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ และได้รับความรอดในแผ่นดินของพระเจ้า วันนี้ ให้เราพอใจในสิ่งที่เรามี และตั้งหน้าตั้งตาทำงานอาชีพที่เรารัก อย่างเต็มกำลัง เพื่อเราจะมีกำลังในการทำงานรับใช้พระเจ้า และช่วยเหลือคนยากจนขัดสนมากกว่าเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ